ตอนนี้แก้วนี้ให้ครูหยินลองชิมดูนะ
ฮะ ดื่มเลยเหรอ แบบนี้ถือเป็นการจูบทางอ้อมได้หรือเปล่านะ งั้น งั้น ชิมแล้วนะ
นี่นางกำลังทำอะไรเนี่ย
ฮะ ความอร่อยสุดยอด เกือบจะเหมือนกันทุกประการกับสิ่งที่ฉันดื่มที่บ้านเลย แม้ว่าฉันจะจำสูตรอาหารในสมัยใหม่ได้ แต่มันก็เป็นหลุมดำในครัวนะ
ก่อนหน้านี้ครูหยินเคยดื่มของพวกนี้อย่างนั้นหรือ
อืม
สกุลเหอตั้งรกรากอยู่ในเมืองหลวงมาสามชั่วอายุคนแล้วไม่ใช่หรือ บ้านที่นางพูดถึงคือที่ไหนกันนะ
ดังนั้นจึงได้รับการตรวจสอบจากตลาดแล้ว สิ่งที่เราต้องทำก็คือส่งเสริมผลิตภัณฑ์เหล่านี้ ลองชิมรสองุ่นนี่สิ
ครูหยินคิดจะทำยังไงหรือ
ก่อนอื่นเลย จะต้องเอาผลไม้คุณภาพสูงจากสวนของท่านก่อน รวมถึงดอกไม้และพืชที่สามารถทำเป็นชาได้ หลังจากนั้นก็ต้องอาศัยตัวอักษรที่เขียนด้วยพู่กันอันงดงามของท่านอ๋อง ข้าต้องการให้เจ้าเอ๋อช่วยเขียนป้าย ลายเซ็นลงนามด้วยตราประทับของท่านอ๋อง ด้วยวิธีนี้เราสามารถใช้ชาที่ท่านอ๋องชอบ เป็นกลไกเมื่อเราเปิดร้านได้ สิ่งนี้ส่งผลมาจากดาราทำให้ผู้คนซื้อและลองใช้โดยไม่รู้ตัว
ผลจากดาราคืออะไรอย่างนั้นหรือ
อ่ะมันเป็นเพียงภาพสะท้อนทางจิตวิทยาปกตินะ ก็คล้ายกับข้าไม่มีทางเป็นท่านอ๋องได้ แต่อย่างน้อยข้าก็ได้ลิ้มรสชาติที่เขาชื่นชอบ และได้สัมผัสถึงชีวิตในราชวงศ์วิสัยทัศน์ที่สวยงาม สิ่งที่เราขายนะไม่ใช่แค่อาหาร ท่านน่าจะเข้าใจนะ ดังนั้นรสชาติของอาหารจึงต้องแปลกใหม่ไงล่ะ
นางไม่เหมือนคุณหนูแห่งสกุลเหออย่างที่ทุกคนลือกันเลย แต่เหมือนนักธุรกิจที่ทำทุกอย่างที่ทำได้จริงๆ ในเมื่อครูหยินไม่คิดที่จะรังเกียจ งั้นข้าจะพยายามทำให้ดีที่สุด แต่ถ้านางไม่ใช่ลูกสาวของสกุลเหอ ทำไมนางถึงได้เจรจาเงื่อนไขกับเหอเหล่าเย่ก่อนหน้านี้ได้ล่ะ ทดสอบต่อไปเถอะนะ
ว้าว ข้าคิดว่าตัวอักษรของท่านนะสวยงามมากแล้ว แต่เมื่อขยายใหญ่ขึ้น มันก็ดูมีพลังมากยิ่งขึ้น นิยายต้นฉบับอย่าหลอกลวงฉันเถอะนะ ยกเว้นเรื่องที่ฉินเจ้าอ๋องพิการ ชีวิตของเขาสมบูรณ์แบบที่สุดเลย เหมาะที่จะเป็นรูเมทจริงๆเลยนะ ฉินเจ้า เป็นอะไรไป ตัวสั่นใหญ่เลย
ไม่เป็นไร ก็แค่โรคเก่ากำเริบนะ พยุงข้าไปพักผ่อน เดี๋ยวก็หายแล้ว
จะว่าไปแล้วในนิยายต้นฉบับดูเหมือนว่าจะเขียนเอาไว้นะ ลูกธนูที่โจมตีฉินเจ้าในตอนที่เขาปกป้องฮ่องเต้ เป็นลูกธนูที่อาบยาพิษ พิษนั่นมันรุนแรงมาก แม้ว่าหมอหลวงจะถูกเรียกให้ไปรักษาทันที แต่ก็ไม่สามารถกำจัดได้ทั้งหมด
กระหม่อมพยายามอย่างเต็มที่แล้ว แต่ว่า
และเป็นเพราะเหตุนี้ฉินเจาจึงไม่สามารถเดินได้
ขาของข้าไม่รู้สึกอะไรเลย
พิษที่ยังคงตกค้างจะออกฤทธิ์เดือนละครั้ง จะทำให้เกิดอาการปวดอย่างรุนแรงทั่วร่างกาย ทำให้รู้สึกหนาวราวกับศพการแสดงออกที่สงบแบบนี้ เป็นวิธีการที่เขาอดทนต่อความเจ็บปวดอย่างนั้นเหรอ ท่านอ๋องไม่ต้องกังวลนะ ข้าจะทำให้ท่านอุ่นเดี๋ยวนี้แหละ
อุ่นอย่างนั้นเหรอ เหอซ่งเกอรู้ได้ยังไงว่าข้าหนาวมาก ความรู้สึกที่ไม่สอดคล้องกัน มันบังคับจนทำให้ต้องคิดมาก
จงใจไม่ซ่อนพิษเย็น
ขาของข้าเดินไม่ได้จริงๆ แต่ก็ไม่ใช่ความเสียหายถาวร
ระวังนะ
เพียงแต่ว่าเส้นลมปราณถูกแช่แข็งด้วยพิษเย็นเท่านั้น ยังไงก็ตาม เรื่องนี้ไม่มีใครรู้ ข้าค้นพบสิ่งนี้ขณะที่พยายามแก้ไขความหนาวเย็นครั้งแล้วครั้งเล่า เหอซ่งเกอรู้ความจริงได้ยังไง แม้กระทั่งฮ่องเต้และหมอหลวงก็ยังไม่สามารถเข้าใจเรื่องนี้ได้
ท่านรอข้าก่อนนะ
นางคิดจะทำอะไรอีกล่ะ บางทีอาจจะรู้สึกรำคาญและอยากออกไปข้างนอกเพื่อพักผ่อนสินะ รู้สึกแย่จริงๆที่ต้องฝืนเปิดเส้นลมปราณที่ถูกแช่แข็ง แต่ถ้าไม่ทำแบบนี้ก็จะไม่มีทางฟื้นฟูขาได้
ชินเจ้า คนที่จะช่วยตัวเองได้ในโลกใบนี้นะ มีแต่ตัวเองก็เท่านั้น แม้จะเป็นสามีภรรยากันก็ไม่คุ้มค่า ที่จะเชื่อใจ ก่อนหน้านี้ข้าไปตรวจดูที่คลัง ข้าเห็นอ่างอาบน้ำที่สามารถต้มน้ำได้
นี่เจ้า
โธ่ทำไมถึงไม่ห่มผ้าล่ะ นอนอยู่เฉยๆก็พอนะ เดี๋ยวเรื่องอื่นข้าจัดการเอง
แต่ว่าฮูหยินจะทำอะไรหรือ
ฮะ ในเมื่อเป็นพิษเย็น การทำให้ร่างกายอุ่นเข้าไว้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดอย่างแน่นอน ก็ในตำราชอบเขียนเกี่ยวกับคนสองคนถอดเสื้อผ้าและใช้ร่างกายเพื่อสร้างความอบอุ่น เดิมทีก็อยากทำแบบที่เรียนมานะ แต่ว่าข้าไม่มั่นใจเรื่องอุณหภูมิร่างกายของตัวเอง แค่คิดก็ปวดประจำเดือนแล้ว ดังนั้นการใช้วัตถุภายนอกจึงยังเชื่อถือได้มากกว่านะ
นางจะช่วยข้าอาบน้ำอุ่นอย่างนั้นหรือ ไม่เคยได้รับการทดสอบมาก่อนเลย เพราะว่าจะให้ใครพบจุดอ่อนไม่ได้ ไม่ บางทีนางอาจจะแค่เสแสร้งก็ได้ ยังไงซะ คนที่รู้เรื่องพิษก็มีน้อยมาก บางทีมันอาจจะจริงอย่างที่หลี่เหนียงพูดก็ได้ อาจจะเป็นสายลับที่ถูกส่งมาจากที่ไหนสักแห่ง
ไฟล่ะ
แต่นั่นก็ไม่สมเหตุสมผลเลย หากนางต้องการเพียงได้รับความไว้วางใจจากข้า นางก็แค่อยู่กับข้าและดูแลข้า ไม่จำเป็นต้องเปิดเผยข้อมูลที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อข้ามากเกินไป
จุดไม่ได้อะ จุดไม่ติดนะ
ไม้ฟืนจะไม่ติดไฟได้ง่ายๆ แค่ประกายไฟหรอกนะ จุดไฟด้วยหญ้าแห้งก่อน แล้วจึงใส่ในเตา
อ๋อ เข้าใจแล้ว ว้าว
อย่างที่คาดไว้ นางก็ยังเป็นคุณหนูใหญ่อยู่ ถ้าหากว่าเป็นสายลับจะใช้หินเหล็กไฟไม่เป็นได้ยังไง
ฮึบ
เจ็บปวดมากจนคิดไม่ออกแล้ว อย่าเพิ่งสนใจนางเลย จะต้องเชื่อมเส้นลมปราณต่อ
โอเค สำเร็จแล้ว ในระหว่างที่รอน้ำร้อน ก็สามารถเป็นถุงน้ำร้อนให้กับท่านได้สักพักเฮ้ยนุ่มนิ่มดีจังเลย
ฮูหยินไม่จำเป็นต้องทำเช่นนี้ก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ให้ความอบอุ่นได้ ฮะ หน้าของท่านเย็นมากเหมือนกับศพเลย ในตอนที่อ่านนิยายยังไม่รู้สึกอะไรเลย ฉินเจ้าต้องอดทนกับความสิ้นหวังใกล้ตายนี้ทุกเดือนจริงๆเหรอ ไม่ได้ที่เตรียมไว้ยังไม่พอ
เหอซ่งเกอไปอีกแล้ว หรือว่าจะเป็นหลังจากที่สัมผัสหน้าข้าแล้ว อุณหภูมิร่างกายต่ำมากก็เลยกลัวอย่างนั้นเหรอ ช่างเถอะนะ ก็มักจะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว ก็แค่ถูกคนทอดทิ้งเท่านั้น ข้าชินตั้งนานแล้ว และก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะผิดหวังด้วย อดทนไว้ มีแต่ต้องอดทนเท่านั้น ทุกอย่างถึงจะผ่านไปได้
ฉินเจ้า มา ดื่มนี่ซะ น้ำขิงและน้ำตาลทรายแดง สามารถกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตและขจัดความเย็นได้
ข้าลุกไม่ไหว
ไม่สามารถลุกได้อย่างนั้นเหรอ ข้าช่วยเจ้าเอง ขออนุญาตเสียมารยาทนะ เออ ตอนนี้พอได้ไหมอ๋อดูเหมือนว่าในนิยายก็มักจะมีเรื่องแบบนี้ด้วยนะ นางเอกช่วยถอนพิษให้พระเอกก็ใช้ปากป้อนยานะ
อะไรนะ นางยังอยากจะใช้ปากป้อนข้าอย่างนั้นหรือ
ฮะ แต่ว่าจะวางใจได้ ข้าจะไม่ทำแบบนั้นหรอกนะ ยังไงการดื่มธรรมดาก็ยังดื่มเข้าไปได้ นอกจากนี้เห็นได้ชัดว่าเรายังไม่ได้รู้จักกันดีขนาดนั้นเลย ดื่มให้เยอะๆนะ
ยังไม่รู้จักกันดีขนาดนั้นเหรอ แต่งงานกันแล้วนะ ยังจะมาบอกว่าไม่รู้จักกันดีอีกหรือ
ดื่มหมดแล้วนี่ เก่งจริงๆเลยนะ
เหอซ่งเกอนางเป็นบ้าอะไรเนี่ย
น้ำร้อนก็คงจะพอดี อาบได้แล้ว
ไม่ใช่แค่รู้มากเกินไปเท่านั้น แต่เจ้ายังไม่ปฏิบัติต่อข้าเหมือนสามีเลยอย่างนั้นหรือ
ข้าช่วยท่านถอดเสื้อนะ
นี่ไม่ใช่สายลับอะไรแล้วล่ะนะ แต่ว่าแบบนี้ก็กลับไปสู่คำถามเดิมอีกแล้ว ถ้านางไม่โง่ก็ไม่จำเป็นต้องทำเรื่องโง่ๆแบบนี้
โอ้โห งดงามมากเลย ท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะ ข้าแรงเยอะอยู่แล้ว ท่านจะไม่ล้มแน่นอน ดอกบัวขาวน้อยของฉันหอมมากเลย
ให้ตายเถอะนะ คิดยังไงก็ไม่เข้าใจเลย
เป็นยังไงบ้าง สบายขึ้นบ้างหรือเปล่า
เหมือนจะดีขึ้นนะ แปลกจังเลยนะ เหมือนว่าจะบรรเทาได้นิดหน่อย เส้นลมปราณยังไม่ปิดสนิท ถ้าหากว่ายังไม่ปิดแล้วก็น่าจะเจ็บปวดจนทนไม่ไหว ที่แท้พิษเย็นก็สามารถบรรเทาลงได้อย่างนั้นหรือ
เออ ข้าก็ไม่เข้าใจหรอกนะ ไม่ใช่เรื่องที่จะอธิบายในยุคโบราณได้นะ แต่ในเมื่อรู้สึกหนาว มันจะเกี่ยวข้องกับยาพิษได้ยังไง ก็ต้องทำให้ร่างกายของตัวเองอบอุ่นขึ้นมาก่อนไม่ใช่เหรอ?
ฮูหยินพูดถูกแล้วแล้วนะ ถ้าหากว่าไม่สบายแล้วก็ ก็ต้องทำให้ตัวเองสบายขึ้น เหตุใดนิสัยตามสัญชาตญาณจึงยังคงปกปิดอยู่ได้ตลอดทั้งวันนะ ช่างเถอะนะ มือขยับได้แล้ว ฮูหยินกำลังทำอะไรหรือ กลิ่นขิงนี่นะ
อ๋อ กำลังฝานขิงใส่เป็นชิ้นๆให้กับท่านอ๋อง เพื่อเสริมการไหลเวียนโลหิตไง
ถ้าแช่สมุนไพรแล้วก็ไม่สามารถใส่มากเกินไปได้นะ ผิวของข้าจะแพ้ง่ายเอาได้
เอ๊ะ เยอะแล้วอย่างนั้นเหรอ เออ ขอโทษด้วยนะ ข้าไม่ค่อยได้สัมผัสกับสิ่งเหล่านี้มากนัก แต่โชคดีนะ ที่ความสามารถในการเรียนรู้ของข้ายังปกติดี หากมีอะไรผิดปกติกับข้าโปรดบอกได้เลย ในสมัยโบราณมีสิ่งที่ไม่คุ้นเคยอยู่อีกมากเลย ซึ่งฉันไม่สามารถจำมันได้ทั้งหมดหรอกนะ
ทำไมฮูหยินถึงได้เชื่อคำพูดของข้าล่ะ ทั้งๆที่ข้าไม่ได้น่าเชื่อถือมากขนาดนั้น
อ๋อ เรื่องสมุนไพรยาท่านรู้ดีที่สุดไม่ใช่หรือ ในเจียงหูนี้นอกจากหมอแล้วจะยังมีคนอื่นเทียบกับท่านได้อย่างนั้นหรือ เอ๊บอ่าเสร็จแล้ว
ฮูหยินรู้ได้ยังไงว่าข้ารู้จักวิชาแพทย์
แน่นอนเพราะว่าเจ้าเอ๋อช่วยหยุดข้าไม่ให้กินขนมพิษนั่นไงล่ะ คนปกติจะสามารถบอกได้ว่าขนมมีพิษแค่ดมกลิ่นได้อย่างนั้นหรือ เขาจะต้องมีทักษะทางการแพทย์ที่ยอดเยี่ยมแน่นอน
อ๋อ เช่นนั้นหรือ
ฉินเจ้าสุดหล่อของฉันคงไม่ใช่ว่าหนาวจนเลื่อนเลือนไปแล้วหรอกนะ ข้าล้อเล่นนะ
นางคิดจะทำบ้าอะไรอีกแล้วเนี่ย
ข้านะนะ เหตุผลที่ข้ารู้จักชื่อของท่านในโลกนี้ ก็เพราะว่าข้าอ่านนิยายเล่มหนึ่ง